สวัสดีครับ สวัสดีเดือนเมษายนครับเทศกาลสงกรานต์นะครับผม ปีนี้เรามีรถเที่ยวกันหรือยังครับ เดี๋ยวเซลปอนครับแนะนำครับรถบนโชว์รูมนะครับว่ามีรถรุ่นอะไรบ้าง มีโปรอะไรบ้างนะครับผมมารุ่นแรกเลยนะครับเป็นรุ่น Spark เครื่อง3,000เกรด S นะครับนี่สีขาวนะครับผม สายบรรทุกครับงานหนักงานเบาได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้จะมี 2 เครื่องยนต์ให้เลือกนะครับก็ 1.9 กับเครื่อง 3,000 นะครับเป็นเกรด S นะนี่รูปร่างแบบหน้าตาแบบนี้เลยหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ งานบรรทุกไว้ใจได้ครับผมหนักๆเอาอยู่ครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปเลยนะครับ รุ่นนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ขายดีมากๆครับกับ 4 ประตูเกรด S เครื่อง 1.9 นะครับรุ่นนี้มี 3 สีนะมีสีขาวสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีเทาแลมโบสีนี้ก็จะขายดีมากๆครับวัยรุ่น 1.9 ชอบไปแต่งซิ่งกันเลยนะครับผมมาก็โปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับดาวน์ฟังไม่ผิดนะ ฟังให้ดีนะดาวน์ 19,900 บาทผ่อน 10,500 7 ปีนะถูกมากโอ้โหรุ่นนี้วัยรุ่น 1.9 มาจัดเลยนะครับไปเดี๋ยวดูรุ่นต่อไปเลย นี่เลยนะครับเป็น m ิ X รถ7ที่นั่งครับรถครอบครัวนะครับผมนี่รุ่นนี้ครับเป็น m ิ X Active เครื่อง 1.9 นะครับผมรุ่นนี้มี 2 สีนะมีสีขาวมุกกับสีบรอนซ์เงินนะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวนะทำโปรดาว ลืมโปรดาวอีกแล้วกู เดี๋ยวดูไปดูโปรมาแล้วครับ <laughs> รุ่นนี้นะครับดาว 29,000นะครับผมผ่อน 16,000 บาท 7 ปีนะครับผมนะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับก็รุ่นนี้ครับ m ิ X เนี่ยก็จะมี 3 รุ่นนะครับก็จะมีรุ่น Ultimate รุ่นท็อปสุดเลยนะครับผมแล้วก็รุ่นรองท็อปเป็นรุ่น Elegant นะครับแล้วก็รุ่นตัวนี้รุ่น Active นะครับก็มีเครื่องยนต์ให้เลือก 1.9 และเครื่อง 3,000 นะครับผมสำหรับนี่รถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับนี่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับโปรโมชั่นทุกรุ่นนะครับพร้อม ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผมแน่แล้วก็อุปกรณ์แต่งครบนะครับแน่ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ทักที่เซลปอนได้เลยครับที่อีซูประกิตเขาวังราชบุรีครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เซลปอนขอตัวไปสาดน้ำก่อนนะครับบ๊ายบาย
เคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ้า จ้าบของแท้นี่แหละจ้าบของแท้ไม่ใช่จ้าบตัวปลอมหนูจ้าบของแท้จ้าบของแท้นี่แหละจ้าบของแท้